มาดูความลึกกันครับ คร่าวๆ FarmerBoy ว่าน่าจะ1 ฟุตอะครับ น่าจะ1ไม้บรรทัดได้ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นฝีมือ ของรถไถอะไรครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับFarmerBoyอีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูคูโบต้า M108S ครับ ไถบุกเบิกไถตออ้อยเก่าเพื่อ ล้าง ตออ้อยครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับ นั่นครับมาแล้วครับนี่ครับ ฝีมือของ คูโบต้าครับ ไถลึกมากครับน่าจะ1ไม้บรรทัดได้ครับ FarmerBoy ขออยู่ไกลหน่อยนะครับขี้ฝุ่นเยอะ เอาจนล้อฟรีอะครับ กด มิดด้ามครับ M108S ครับ คูโบต้า108แรงโอ้โห เอาจนล้อฟรีครับดูครับ ขอขี้ฝุ่นครับหลบก่อน เป็นไงครับ ล้อฟรีเลยครับ น่าจะเป็น ฐาน3ใบ26ครับ เล่นกดสมิธเลย นู่น บักจรของ FarmerBoy จอดอยู่นู่นขับผ่านทางมาครับ เห็น พี่แกกำลัง ไถอยู่ก็เลย ขอดูสักหน่อย ขอดูอยู่ไกลๆสักหน่อยนะครับเพราะว่าโอ้ขี้ฝุ่นเยอะครับวันนี้ FarmerBoy ไถไร่เหมือนกันรับขี้ฝุ่นมาเต็มเต็ม เต็มปอดเลยครับ หายใจนี้หอบหมดแล้วครับ นี่ครับโอ้ แข็งมากจริงๆครับ รอยไถอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องสวยครับเพราะว่าไถบุกเบิกก็คือหน้าที่ก็คือ เอาแค่ตออ้อยเอาแค่ความลึกอะครับ มาแล้วครับ เล่นล้อฟรีเลยนะครับพี่แกอัดเต็มๆเลย นั่งขับแบบสบายๆครับเพราะว่าเป็น power shuttle ครับ ไม่ปวดขาครับไม่ค่อยได้เหยียบคลัตช์ครับ ก็มีหิน กวาดด้วยครับดังแคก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 อยู่ โอ้โหเป็นไงครับ ลงสมิธเลย แต่ตรงนี้ไม่ค่อยลงนะครับ เดี๋ยวมาดู ความลึกของรอยไถกัน โอ้โห เสียงเข็ดฟันเลยครับ ดูครับรถเป๋เลยครับ รถนี้ ไปประมาณ 30 องศาได้มั้งครับนะ คือดินแข็งมากจริงๆครับ ถ้าให้รถ ต่ำกว่า70แรงนี่น่าจะไม่ค่อยลงนะครับ ฟังเสียงแล้วโอ้โหเสียวฟันเลยครับ หินล้วนๆครับ โอ้โห โอ้ย นี่ครับ หินไม่ใช่หินธรรมดานะครับ หินภูเขาครับ นู่น เขาที่ อันนี้ ที่ อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ หินภูเขาที่เลยนี่ไม่ต้องห่วงครับ โอ้โห ขนาดอยู่ไกลๆนู่นครับ อันนี้ก็เกือบ100 เมตรนี่ยังเสียงยังแบบโอ้โห เสียงนี้เข็ดฟันเลยครับ เดี๋ยวมาดู เป็นไงครับ นี่ รถเป๋เลยไหมครับ เจอหินก้อนนี้เข้าไป ข้างล่างนะจะใหญ่ครับ นู่นอีกส่วนหนึ่งมันไปโผล่นู่น <laughs> รอยไถไม่ต้องบอกแล้วครับ ไม่ต้องเอาสวยครับ ไถบุกเบิกก็คือ สมชื่อมันนะครับ บุกเบิกเพื่อที่จะ ให้ดินเก่าดิน ข้างล่างที่อัดมาอยู่ 3-4 ปีครับ งัดขึ้นละเอียดขึ้น ก็คือพลิกหน้าดินแหละครับ ช่วงนี้ เอา ตัดอ้อยกันออกเกือบหมดแล้วครับ ก็เลยต้องไถบุกเบิกปลูกใหม่ บางแปลงก็ยังเหลืออยู่น่าจะเป็นอ้อยพันธุ์เขา บางแปลงก็จน งอกยาวแล้วครับ เดี๋ยว นี่ครับดูรอยไถ วันนี้ก็พามาดูเนี่ยครับ ความลึก แต่ดิน ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับ ปลูกอ้อยนี่ งามเลย ลึกครับ ก็เป็นฟุตแล้วครับ เดี๋ยวเทียบกับ คนลงไปยืนเลย อันนี้คือลงมายืนแล้วนะครับ ก็ พอดีว่าถ่ายย้อนกลับไม่ได้ หัวเข่า FarmerBoy พอดีครับ FarmerBoy สูง 170 ก็ ถึงหัวเข่าครับ มา เดี๋ยวพาดูอีกรอบแล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับ เอาดูตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้น่าจะลึกสุดแล้ว ดูไม่มีหินดี น่าจะเล่นรอบเครื่องสูงพอสมควรครับ ฟังเสียงแล้ว ไม่รู้ว่าใช้เกียร์อะไรนะครับ ไม่ได้ไปดูใกล้ๆ ไม่ได้ขึ้นดูด้วย แต่ดูคร่าวๆพี่เขาไม่ได้ใช้ draft control นะครับ น่าจะมือ control นี่แหละครับ รถนี่ฟรีเลยครับ ขนาดว่ารถแรงๆนะครับ เป็นไงครับ ล้อฟรีไปเลย เดินดูตามไม่ได้ครับ มันโทรศัพท์มันไม่กันสั่นนะครับ ไม่มีไม้กันสั่น เดี๋ยวท่านผู้ชมเวียนหัวเอา โอ้โห ที่สำคัญมาทาง FarmerBoy แล้วครับ โอ้ หลบก่อนขี้ฝุ่น ก็วิดีโอนี้ FarmerBoy คงจะลาแค่นี้ครับ พาแวะดูพี่แกไถบุกเบิกตออ้อยเก่าครับ ก็เป็นคูโบต้า M108S ครับคูโบต้า108แรง ก็รุ่นใหญ่ครับ ก็ผิดพลาดประการใดอธิบายผิดยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอหน้าพาไปดูอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ